ทุกคนฝนคุยอยู่คนเดียวนานมาก เปิดคลิปแล้วคุยเองแล้วแล้วก็ รีวิวสีผมไปแล้ว เอาใหม่อะ บูทบูทบูทเอาใหม่ Jirachannel ค่ะ เห็นสภาพผมแบบนี้นะคะ มีความยับเยินแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปทำคลิปลิซ่าทำผมสี่โทนประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความแบบทำผมลอนตามลิซ่านะคะ
It's you, yeah, boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day.
ก็วันนี้นะคะเราจะมาย้อมสีผมแต่เพิ่มความเกรดกลุ่มนิดนึง ก็จะมีความเข้มกว่าแบบคลิปก่อนหน้านี้นิดนึง สีผมสุด love ของฝนนะคะ มีสองสีนี้นะคะ เรามาดูกันว่าฝนจะย้อมออกมาแล้วแล้วจะได้สีอะไรแต่ว่าตอนนี้ลมเข้ากล้องหรือเปล่า คลิปก่อนหน้านี้ก็คือมีความแบบ กล้องไม่โฟกัสหนึ่งตอนตัดคือปวดเฮดมาก ไปกันเลย เดี๋ยวขอคุยกับ TikTok แป๊บนึงนะทุกคน TikTok หมดแรง โอเคปะ Insert ถ้วยผสมสีของมอลลี่นะคะผมจะแบ่งใส่ถ้วยนี้ไว้ด้วยนะ เพื่อว่าเราจะมาทำไฮไลท์ข้างหน้าเนอะเปิดมาเจาะค่ะ ร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนไม่ไหว ร้อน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  Let's go อันนี้คือสีไฮไลท์ เอ็ม แอล เก้าหนึ่งแปด ประมาณแค่นี้ แล้วก็เก็บ ไปนิดนึง ลงช่อหน้าก่อนนะคะ เพราะว่ามันโคนน้องเหลืองมาก แปรงอันนี้คือของมอลลี่นะคะ แปรงใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย ฝนก็จะเก็บน้องไว้แบบนี้ จุ่มปุ๊กข้างหน้าแบบนี้ แปะไว้ ชึบ มาลงส่วนที่เหลือกันนะคะ แบ่งผมออกเป็นสองฝั่ง ชึบ มาข้างหน้าแบบนี้ เดี๋ยวขอลงโคนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝนจะขอแอบไลฟ์ไปด้วยนะคะ ช่วงนี้คือติดไลฟ์แบบชวนทุกคนคุยแบบย้อมสีผมลงให้ดูนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะไปแหละ ใน TikTok คลิปสั้นเราจะไปแล้ว แต่ว่า YouTube เราจะไม่ทิ้งกันนะคะ เราจะอยู่ด้วยกันยาวๆเนอะปาดไปเลยสองฝั่งแบบนี้โชะ ก็แบบนี้เปิดขึ้นมาโชว์เห็นไหมว่าข้างในอ่ะ เรายังไม่มีสีเลย เราก็จะมาลงกัน มือเลอะด้วยนะจะมาอะไร ลำบากมากต้องใช้นิ้วแบบแบบเนี้ย ทุกคนแต่มีอะไรที่แบบตกใจที่สุดคืออะไรรู้ปะ มีผมงอกแล้ว โซแซดมากที่แบบเฮ้ย ทำไมผมงอกมาเร็วจังวะกำลังจะสามสิบแต่แบบผมงอกมาแล้วเหรอ เธอเธอมายังไง คุณมิมีวันนี้มาย้อมสีผมกันนะคะทุกคนนี้สีที่ย้อมเป็นของมอลลี่ทำสีอะไร น้ำตาลแบบประกายเทาควันบุหรี่มั้งพอน้องเฟดไปแล้วน้องก็จะได้บลอนด์แบบหม่นๆเราก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเราจะแบบเป็นสาวผมบลอนด์ในปีนี้ให้ดูเมื่อวานก่อนใช่ไหมใช่ก่อนเรามาฟอกโคนผมอันนี้คือโคนผมที่ฟอกมันไปหมดแล้ว <laughs> ตามดูคลิปได้เดี๋ยวมีอัปเดตสีผมที่ฟอกให้ ยังไม่ได้แบบตัดเลยเพิ่งถ่ายเมื่อกี้อันนี้คือข้างที่ทำทีหลังใช่ปะข้างเนี้ยแอบแอบมีความเข้มกว่าฝั่งนู้นนิดนึงเพราะว่าวันนั้นมัวเมาส์มอยกับทุกคนน่ะเพิ่งเข้ามาดูวันนี้ลงสีอะไรคะวันนี้ลงสีของ Molly เอ็ม แอล เก้าหนึ่งแปดกับห้าหนึ่งแปดผสมกันค่ะตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตให้ดูนะจ๊ะว่าสีตอนล้างไปแล้วจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาไลฟ์แค่แป๊บเดียวจะไม่เมาส์มอยนานแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวสีผมจะไม่สวยโหแต่สีจริงในกล้องน้องบ้านแดงคือแบบ เข้มเหมือนกันนะอยากเห็นสีผมตอนล้างฝากติดตามจีราด้วยนะคะ สีอะไรผสมกับสีอะไรบ้างคะตอนนี้ใช้สีตัวนี้ของมอลลี่นะคะห้าหนึ่งแปดกับเก้าหนึ่งแปดนี่เดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคนรอดูขอบคุณค่ะฝากติดตามนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย พูดยี่สิบสามนาทีแล้วฉันตัดยังไงทุกคนอันนี้คือย้อมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสองสีนะคะผสมกันเหมือนทุกคนได้อยู่ในไลฟ์ด้วยเนาะฝนลืมปิดกล้อง <laughs> ผมฝนคือสว่างจ้ามากๆนะจ๊ะก็เลยจะทิ้งไว้แค่ยี่สิบนาทีนะคะสำหรับคนที่ผมทองแบบเหมือนโคนก่อนที่ฝนจะลงสีผมอะทิ้งไว้สามสิบนาทีนะคะแล้วถึงไปล้างออกเนาะสีจะได้ออกมาสวยๆเลยค่ะทุกคน สีผมที่ย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอยากได้สีอะไรประมาณนี้แนะนำว่าให้ฟอกผมได้ในระดับที่เป็นสีทองที่ไม่ต้องสว่างมากมายอะไรขนาดนั้นเป็นสีทองเหมือนโคนผมของฝนก่อนหน้านี้แล้วก็ใช้สี เอ็ม แอล เก้าหนึ่งแปด หนึ่งกล่อง ห้าหนึ่งแปด หนึ่งกล่องนะคะอย่างละหนึ่งกล่องย้อมออกมาแล้วก็จะได้สีสวยจึ้งแบบนี้เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก้อนโฟกัสหรือเปล่าไม่แน่ใจกลัวมากกลัวใจมากเธอต้องโฟกัสฉันนะที่ใครอยู่ในไลฟ์ใน TikTok บ้างคุยกันมาหน่อยนะคะทุกคนฝากกดติดตาม TikTok ของน้ำฝนจีราด้วยนะจ๊ะทุกคนตรงโคนผมทุกคนเห็นไหมว่าเนี่ย เก้าหนึ่งแปด ของแท้ แต่ว่า ตอนสระผมลืมแบ่งชั้นผม คือแบบหยุ่มน้องรวมกันไปหมดสีก็เลยเข้ากันไปหมดเลยค่ะด้วยความที่สีข้างหน้าที่เป็นไฮไลท์อะน้องอ่อนด้วยเนาะพอน้องคุเลคุเลเข้ากันไปหมดอะ ซึมไปเลย <laughs> สีรวมกันไปหมดเลย ก็เลยได้เป็นสีอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ติดนะเพราะว่าสีสวยมากว่าถ้าเกิดว่าน้องเฟดไปแล้วอะสักพักหนึ่งอะน้องก็จะมีความแบบออกแบบโทนหม่นที่เป็นแบบบลอนด์หม่นๆโทนน้ำตาลนิดๆเนอะเพราะว่าเรามีความเป็นสีน้ำตาลตรงนี้นิดนึงนะถ้าเกิดว่าใครอยากให้น้องอยู่ในโทนสีบลอนด์หม่นๆเนี่ย แนะนำว่าสระแชมพูม่วงควบคู่ไปด้วยนะคะคือใช้เว้นเว้นก็ได้แบบรอบนี้สระแชมพูธรรมดารอบหน้าสระแชมพูม่วงอะไรเงี้ยสลับไปสลับไปนะคะเพื่อว่าให้น้องอยู่ในโทนสีหม่นๆไม่แบบออกเหลืองแบบกระตกกระตากเนอะจะได้สีสวยๆนะจ๊ะเจอกันในวิดีโอหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า